คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป่าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะ วันนี้ผมก็มาอยู่กับช่องป่าปอน PG นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมงัวกระโดดนะครับนะอ่ะโอเค ก็ขอจัดไปเลยแล้วกันนะครับนะ ไม่ขอพูดเยอะนะ วันนี้ปาทุนมา สามพัน นะครับวัยรุ่นจ๋าเออรู้เรื่องนะ ไป bet สามสิบเลยแล้วกันนะ อ่ะโอเค bet สามสิบนะครับมา เอาไม้แรกก็กระโดดเฉยเลยนะครับผมวัยรุ่นเอาเรื่องนะครับ โอ้โหไม้แรกก็มาอย่างสุดแล้วนะครับผมวัยรุ่นโอ้โหของแท้ อ่ะโอเค โอ้โหแม่งมาอย่างสุดจริง อ่ะโอเคนะครับผมไปกันต่อนะครับ ก็จะขอเร่งเครื่องนะครับสิบรอบ เอาเอาเอาค้าง กระโดดอีกแล้วนะครับผมวัยรุ่นจ๋าอ้าว บันเทิงแล้วเอ้ยงานนี้บันเทิงแล้วเลย อ่ะโอเค อ่ะโอเคนะครับผมอ่ะพอได้อยู่นะ อ่ะขอไปสักห้าสิบแล้วกันนะครับมาขอสามสิบรอบเลยเออ อ่ะโอเค โอ้โห โอเคสวยครับมาว่ะวัยรุ่นเออโอ้โห งัวมาแบบสวยงามจริงๆนะครับอ่ะโอเคเต็มคาราเบลนะครับผมอ่ะโอ้ ของจริงไม่ติงนังนะครับนะ เต็มข้อนะวัยรุ่น โอ้โห งัวมาแบบสวยๆอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะสามพันเอาหวานเจี๊ยบไปดิวัยรุ่นเอ้ย เอากระโดดอีกแล้วนะครับผมวัยรุ่นโอ้โหมารอบนี้นะถ้าขอสักขอสักสองพันนะผมไม่ไปต่อเลยนะโอเคนะ เออเต็มคาราเบลนะครับห้าพันหวานเจี๊ยบ อ่ะโอเคนะครับโจ๊ะโจ๊ะกันเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะเต็มข้อนะครับเต็มข้อนะครับวัยรุ่น อ่ะโอเคนะครับห้าพันนะครับผมโอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับผมวัยรุ่นเออก็ถือว่าสวยงามจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะเออก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะครับพี่งัวแจกเปานะครับหวานเจี๊ยบ